ไอ้บอยเขมรท่านผู้ชมไม่พอใจ บอกว่าสำนักข่าวเกาหลีเนี่ยเข้าข้างไทยนะครับ ใส่ร้ายเขมรนะครับ ไม่พอใจ เป็นพวกเดียวกันกับคนไทยร่วมมือกันใส่ร้ายเขมร เดี๋ยวบ่าวยอดจะพาทุกคนไปดูคลิปกันครับ
สำนักข่าวของเกาหลี ก็จะมีอยู่สำนักข่าวสำนักข่าวหนึ่งอะ ที่แบบชอบบิดเบือน ก็คือแบบแทบจะเอาแบบคำพูดเนี่ยจากประเทศไทยไปทั้งหมดเลยนะ ก็คงจะเป็นพรรคพวกเดียวกันนั่นแหละนะ พยายามที่จะทำยังไงก็ได้นะ ให้ประเทศกูนี่คือแบบดูไม่ดีในสายตาโลกนะ
โอ้โห นะครับพี่น้อง คือบอยนะครับนะ เขาไม่ได้ใส่ร้ายหรอกนะ คนเกาหลีนะเขามีตานะครับ เขาดูด้วยตาเขาเนาะ ไม่จำเป็นต้องใส่ร้าย เขาพูดความจริง แต่บอยเองนะครับ รับไม่ได้นะครับ รับไม่ได้ ก็เลยพาลบอกว่าคนเกาหลีนี่แหละ สำนักข่าวนี้ก็เป็นนะครับ เป็นพรรคพวกเดียวกันนะครับ กับสำนักข่าวไทย เอาความคิดแบบเดียวกันนะครับ ใส่ร้ายเขมร ประทานโทษครับ เขาไม่ได้ใส่ร้าย เขาพูดความจริงนะครับ หลายคนวันนี้ก็ว่าบ่าวยอดเป็นอะไร บ่าวยอดเป็นแผลตรงริมฝีปากเนาะ ก็เลยอาจจะทายานะครับ ก็ขอโทษขออภัย อาจจะไม่สุภาพนะครับ ซึ่งพอบ่าวยอดได้เห็นนะครับท่านผู้ชมนะ คลิปวิดีโอนี้ที่เผยแพร่ออกมานะครับ ทางจ่าบอยเองตำหนิไม่พอใจนะครับ สำนักข่าวเกาหลีนะครับ ว่ารวมหัวกับประเทศไทย ใส่ร้ายประเทศเขา ประทานโทษครับ ถึงแม้จ่าบอยจะพูดแบบนั้นนะครับ ถึงว่าจะรวมหัวไม่รวมหัวก็แล้วแต่ เขานำเสนอนะครับ ความจริงนะครับ รับไม่ได้ บอยนะ รับไม่ได้ คือนำเสนอความจริง มันก็เป็นเรื่องราวเดียวกัน ทำไมมันถึงเหมือน ก็เพราะมันเป็นความจริงนะครับ ไม่ใช่การแสดง ไม่ใช่การละครเหมือนเขมรนะ คือถ้าเรื่องจริงเนี่ย สมมุติว่าคนนี้ไปตลาดเนี่ย ซื้ออาหารหรือว่าซื้อขนมในราคา 20 บาทนะครับ คนนี้ไปก็ซื้อในราคา 20 บาทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้สร้างเรื่อง แต่มันเป็นความจริงที่บอกได้เลยว่าไปที่ไหน คนที่ไหน ไม่ใช่แค่คนเกาหลี คนทั่วโลก เขาก็พูดแบบเดียวกัน เพราะมันเป็นความจริงนะครับ สิ่งนี้เลยทำให้ไอ้จ่าบอยไม่พอใจนะครับ เพราะว่าไม่ใช่แค่ประเทศไทยเกาหลีนะครับ คนทั่วโลกนั่นแหละ มันก็ดูเนี่ย เขาไม่พอใจทั้งหมดนะครับ คนทั่วโลกไม่พอใจที่เขมรทำตัวไม่ดีนะครับ ทำพฤติกรรมไม่ดี เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่มันถูกเปิดเผยนั่นก็คือสิ่งลับๆนะครับ ที่ฮุนเซนนี่แหละเป็นผู้บงการนะ บ่าวยอดคิดว่าฮุนเซนนี่แหละเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังนะครับ บอยออกมาดิ้นนะครับ ไม่พอใจนะครับ ออกมาว่าคนเกาหลียิ่งจุดไฟให้ตัวเองนะ จุดไฟลนก้น จุดไฟลนตูดจริงๆนะครับท่านผู้ชม เพราะเกาหลีเขานำเสนอความจริง แต่ไอ้จ่าบอยเนี่ยไม่พอใจ บอกว่าใส่ร้ายนะครับ คนเขมรนะ ทารุณกรรมหรือว่าในเขมรเนี่ยมีพวกจีนเทา มีพวกสแกมเมอร์เนี่ย เรื่องจริงนะครับ แล้วคนเกาหลีนี่มาเที่ยวนะครับ เป็นนักศึกษานี่มาเขมรเนี่ย ตุยก็เป็นเรื่องจริง ถูกรีดไถนะครับ ทารุณกรรมเป็นเรื่องจริง เขานำเสนอแบบนี้ครับ แล้วพอเกาหลีจะเอาทหารนะครับ มาถล่มหรือว่ามากวาดล้างสแกมเมอร์ด้วยตัวเอง 1 วันจับได้ 100 คน คิดดูสิครับ จะไม่จริงเหรอ กลัวนะครับ กลัวเกาหลีเนี่ยจะเข้ามาเขมรนะครับ เข้ามาจับใครก็จับฮุนเซนนะครับ เข้ามานะครับ วันนี้คือเป็นจุดบ่งบอกอย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่าการกระทำนะ การกระทำที่แสดงให้เห็นถึงจุดยืนของคนทั่วโลกนะครับ เขาเลือกที่จะหันหน้ามาอยู่เคียงข้างประเทศไทยแล้วนะ ทีแรกเนี่ยคนทั่วโลกเขาก็สงสัยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ใหญ่นะครับ เป็นประเทศที่ถือว่าอันดับท็อปเลยนะครับ อันดับ 1 ด้วยซ้ำไปในอาเซียนเนี่ย ก็น่าจะรังแกเขมรจริงๆไหม เขาก็สงสัยใน ณ ตอนนั้น แต่ ณ ตอนนี้ความจริงถูกเปิดโปงนะครับ คนทั่วโลกก็รุมประณามเขมรนะครับ เขมรนี่แหละนะครับ เป็นอาชญากร เป็นประเทศที่มีแก๊งสแกมเมอร์นะครับ เยอะที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นคนทั่วโลกก็จับจ้องมาที่เขมรนะครับ ดังไปทั่วโลก แต่ไม่ใช่ทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ความดีไม่มีนะครับ ดังแบบชั่วๆนะครับนะ ทางแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยตอนนี้นะ ดังแบบน่าอับอายขายขี้หน้านะ ซึ่งพอบ่าวยอดเองนะครับท่านผู้ชมได้เห็นจากพฤติกรรมนะครับ จากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของเขมรนะครับนะ บอกได้เลยว่านะครับ ทุเรศมากๆนะครับ วันนี้คนทั่วโลกประณามนะครับ ก็ไม่พอใจ อย่างไอ้จ่าบอยนะครับ ไม่พอใจที่เกาหลีนะครับ มาอยู่เคียงข้างประเทศไทยนะครับ ไม่พอใจที่เกาหลีเนี่ยไม่เลือกเขมร แต่มาเลือกที่จะอยู่เคียงข้างประเทศไทย แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มี สิ่งที่บอกได้เลยว่าดีและไม่ดี แต่เขมรเนี่ยมันไม่ดีสักอย่างนะครับนะ ประเทศไทยเนี่ยแน่นอนว่าคนดีก็มี คนไม่ดีก็มี แต่มันมีน้อย อย่างเช่นสแกมเมอร์เนี่ยมันก็หลอกต้มตุ๋นกันได้ยากนะ ต่างจากแคนเบเดียเนาะ ไม่ใช่แค่พวกต้มตุ๋นอย่างเดียวท่านผู้ชมเนาะ มีพวกไอ้จีนเทาที่เอาอวัยวะต่างๆนะพี่น้องไปจำหน่ายก็มีนะครับ ซึ่งมันเป็นประเทศที่เล็กอะท่านผู้ชมนะ แล้วก็กฎหมายไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์พอนะครับ ที่จะต่อต้านพวกที่มีอิทธิพลนะพี่น้อง ไอ้พวกสแกมเมอร์เนี่ยก็คือแน่นอนมันก็จะมีนักการเมืองหนุนหลังนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่สามารถที่จะนำคนเหล่านั้นนะครับมาลงโทษได้นะครับ คือจากการที่เห็นนะพี่น้อง จากการที่ดูก็บอกได้เลยว่า เป็นอย่างหนึ่งที่เห็นแล้วน่าสังเวชใจนะครับ น่าสมเพช คือแน่นอนทุกเรื่องทุกราวนะครับ มีที่มาที่ไปนะครับ อย่างชัดเจน อย่างโจ่งแจ้งนะครับ โอ้โห คือเรื่องราวเหล่านี้นะครับ เป็นอุทาหรณ์ เป็นสิ่งที่ทำให้รู้เลยว่า การที่เรานะครับมีเขมรเนี่ยอยู่ในแบบว่าความเป็นเพื่อนเนี่ยคือชิบหายวายวอดแน่นอนนะครับท่านผู้ชม แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เข้ามาดูนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้บ่าวยอดเองพูดถึงไอ้จ่าบอยเนาะ แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาดูครับ สวัสดีครับ